กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งกับ Blox Fruits และในครั้งนี้ผมก็จะเอาฉายา The Richest in the World เนี่ยไป วี เอส กับกลุ่มโจรสลัดที่โลก สาม มาดูกันดีกว่านะว่าไอฉายา The Richest in the World เนี่ยมันจะได้ผลดีหรือเปล่านี่โชว์ให้ดูเลยนะว่าผมฉายา The Richest in the World เป็นไง ฉายาบ้านรวยที่สุดในโลกนั่นเองนะครับคนดู จากครั้งที่แล้วที่ผมเอาฉายา The Toxic แล้วก็ไปเจอผล Leopard เนี่ยคือไม่ได้ตีโรงงานแล้วได้นะ แต่ว่ามันไปเจอผล Leopard ในครั้งนี้ผมก็คิดว่าผมจะต้องเจอผลมังกรบ้างอะนะ หวังว่าฉายา The Richest in the World จะทำให้ผมไม่ผิดหวัง ก็จะไม่หวังสูงมากเกินไปแล้วกันผิดมากเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวจะกลายเป็นช้ำใจ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า let's go
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass หรือจะเป็นการเติมแบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ บาท และยังบริการกด game pass rate เจ็ด มีอะไร map อะไรบ้างขึ้นมา เอามา All Star Blox Fruits King Legacy หากใครสนใจดูเว็บ Lawa Bux ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลย ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน I have ซี พี ยู ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง I have ซี พี ยู ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
เอาล่ะมาเรามาดูกันก่อนแล้วกันนะว่าฉายานี้มันต้องทำยังไงถึงจะได้ฉายาแห่งนี้มา ฉายาที่มีชื่อว่า Delicious in the World เป็นแบบว่ารวยแบบรวยโคตรๆรวยมากๆในโลกนี้ ฉายาเอ้ยไม่ไม่ไม่นี่มันสีฮาคินี่หว่านี่ฉายาอยู่ตรงนี้เราจะทำยังไงถึงจะได้มันมานะไอฉายานี้ Delicious in the World นี่เราต้องมีเงินห้าสิบล้านบวกบวกด้วย ซึ่งเมื่อก่อนผมเคยมีตอนนี้ไม่มีแล้วเงินแม่งหายไปหมดเลย เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสีกันหน่อยละกันนะว่าเราจะใช้เป็นสีอะไรดีโอ้นี่อ๋อสี default มันเป็นสีอย่างนี้ เอ้ยผมว่าสีนี้สวย สีนี้มันสวยมาก ผมว่าผมเอาสีนี้นี่แหละ สีนี้สวยสุดละ นี่สีเขียวเหมาะกับคนมีตังไงน้อง แล้วผลปีศาจที่ผมจะเอามาตีด้วยเป็นผลอะไรดีวะ มันควรที่จะเป็นผลที่เหมาะสำหรับคนรวยนะ The Richest in the World อะที่เห็นแล้วดูรวยมากๆเลยน่าจะเป็นผลนี่ไง ผล diamond บอกเลยว่าผลเนี้ยเห็นปุ๊บแล้วแบบ อือหือรู้เลยว่าบ้านรวยมากเพราะว่าเพชรทั้งตัวรวยจัดต้องเอาเพชรมาทำชุดได้เลยโอเคเดี๋ยวผมจะเอาผลเนี้ยเนี่ยไอผลนี้นะครับผมมาทำการตีเจ้ากลุ่มโจรสลัดแห่งนี้ด้วยนะฮะก็ให้มันสวมกับฉายา The Richest in the World หน่อยถึงแม้ตังเราจะไม่ถึงห้าสิบล้านเบลีแต่ก็ช่างมันเถอะกลุ่มโจรยังไม่เกิดแต่ว่าผลเกิดแล้วเดี๋ยวเราไปตามหาผลกันก่อนเลยละกันนะคาดเดาไว้เลยว่าจะเป็นที่เกาะเค้กอย่างแน่นอนเค้กแลนด์ ว้าวสามสิบเมตรผลที่ผมเดาไว้เลยเนี่ยน่าจะเป็นต้องเป็นผลที่สำหรับคนรวยเท่านั้นเว้ยมันเหมาะกับ rich rich man ไหนผลว่าอ๋อ โอ้ my god มันเป็นผลคนรวยจริงๆทำไมท่าถือกูเป็นอย่างนี้วะ What the นี่ผลคนรวยไอ้น้องผล diamond เอาไปขายต่อได้ทีนี่แบบโอ้โห สามารถรวยได้เลยอ่ะอันนี้อะไรเนี่ยฮะมึงจะตามกูมาทำไม ก็ถือว่าเป็นผลที่เหมาะสำหรับคนรวยมากๆเลยนะครับผมเนี่ยผล diamond อันนี้นะฮะนี่แล้วเราเอาผลนี้ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่ คนรวยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมแต่งตัวไม่ค่อยดูรวยเท่าไหร่เลยนะบอกได้เลยว่าไอ้พวกนี้ตีผมไม่เข้าอย่างแน่นอนเพราะตัวผมนะเป็นเพชรอืมชนแม่มเลยไอ้ skill V นี่มันทำอะไรได้วะเนี่ย โซล่า โอ้รังสีของความรวยอะฮะไม่เข้าใจเลยว่ามันสามารถทำอะไรได้งงๆเลย ผมไม่เป็นสายผลซะด้วยสิแล้วผลนี้มันก็ไม่มีกดคลิกตีธรรมดา ระเบิดแม่มเลยแล้วกันอืมไอ้พวกดาบมันตีผมไม่ได้อยู่แล้ววิ่ง นี่ไงพุ่งชน ก็มาดิ คิดว่าตีเพชรได้อะฮะคิดว่าตีเพชรได้อะเอเอมันตีเอ้ยเอ้ยมันตีได้เหรออ๋อไม่ใช่นะมันผลมันผลปีศาจเอ๊เดี๋ยวนะผมโดนเพชร ตัวผมเป็นเพชรแล้วผมโดนตีได้เหรอเนี่ยโอ้ my god โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าตัวฉันยังจะโดนตีได้อยู่เอาดาบฟันถึงแม้จะรู้ว่ามันไม่ได้ช่วยให้ damage มันเพิ่มขึ้นอืม โอ้จะตายจะตายเปิดเผา สุดยอดเผานี้โคตรอบอุ่น จำได้ว่าร่างเพชรเนี่ยมันมันจะไม่โดน skill ของดาบไม่ใช่เหรอวะหรือว่าจะโดนดาบฟันไม่ได้หรือว่าผมผิดพลาดอะไรหรือเปล่า วิ่งมาเลยแสบตาแล้วก็ตายโอ้ my god เราได้ผลมาแล้วผลทรายผลโคตรกากอ่ะโอ้ผลทรายกินได้ปะเนี่ย นำนำนำ เออเลอร์กินไม่ได้เราต้องแปลงร่างกลับคืนไงนะนี่กินเลยแล้วกันนำนำนำสุดยอด skill ทราย ดูยังมีอะไรมากกว่าผล diamond อีกไม่ได้ว่านะแต่ว่าผล diamond มันไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะ skill นี้มันยังดูเยอะมากกว่าอีกอ่ะเพราะว่ามันมีรวม skill บินได้ยังไงล่ะและแถมมันก็เป็น skill ตื่นด้วย Sand Coffin อ๋อไอที่มันจะจับล็อกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ Sandstorm พายุทราย Desert Blade โอ้ Deep Sand บึ้ม เดี๋ยวผมจะใช้เป็นผลเนี้ยนี่แหละในการโจมตีจัดไปเลยเดี๋ยวเรารอให้ไอ้กลุ่มโจรสลัดเนี่ยมันเกิดมาอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ผลเนี้ยโจมตีมันไปเลยด้วย skill Desert Blade และตอนนี้มันก็เกิดมาอีกแล้วผลไม้ปีศาจแต่ว่ากลุ่มโจรยังไม่เกิดแปดร้อยเมตรให้คาดเดาเลยนะน่าจะอยู่ที่เกาะโอ้เกาะเต่าชัวร์ลองไปตามหาที่เกาะเต่ากันดีกว่า Yes sir ผมว่าควรที่จะเปลี่ยนดาบเป็นดาบที่พุ่งได้ไกลมากๆ
Five minutes later.
ผลที่ผมคาดเดาได้เลยเนี่ยก็คือน่าจะเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะกากมากผมเชื่อเลยคือไอ้เจ้าฉายานี้เนี่ยนะมัน delicious in the world oh my god ผมเจอละผลโคตรกากเป็นไปตามที่อ้ายพูดเลย เป็นผลช็อปนี่เองแต่ว่าเราจะไม่กินนะฮะผมเราจะใช้ผลทรายอันนี้ ผลทรายมันโหดนะอืมสิ่งที่เราจะทำกับผลช็อปนั่นก็คือเอาไอ้นี่เป็นอาหารเจ้าทะเลถึงแม้เจ้าทะเลจะไม่ได้กินผลไม้ปีศาจก็เถอะ ว้าวมีเด้งด้วยเจ้าทะเลไม่โผล่หน่อยเหรอไม่โผล่กินอาหารหน่อยเหรอว้าวโอแอมใจก็ว่าแล้วทำไมมันขึ้นสามข้อความที่ไหนได้เอ่อมันเกิดมาแล้วแล้วผมก็เพลินไปหน่อย สุดท้ายมันหายไปแล้วเรียบร้อย อุตส่าห์ เอ เอฟ เค ไว้กะให้มันเข้ามาตีสงสัยผม เอ เอฟ เค ลึกไปหน่อยพอดีถ้าสมมุติผมได้ยินเสียงตีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมก็จะแบบว่ารู้เลยว่ามันเกิดแล้วแต่นี่มันไม่ตีกลับมาอีกครั้งกับการตามหาผลสิ่งเดียวที่ผมไม่เคยพลาดเลยคือการตามหาผลเว้ยอยู่เกาะไอ้นี่อีกแล้ววะเนี่ยเกาะเต่าถึงแม้เราจะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่เกาะนี้เหรออ๋ออย่าบอกนะว่าเป็นเกาะเค้กอะใช่ไหมใช่ด้วยเป็นเกาะเค้กผมขออนุญาตเปลี่ยนก่อนแล้วกันนะคือผมมีผลทรายถาวรหรือเปล่าวะไม่มีด้วย เอ่อเอ่องั้นคงต้องล้มเลิกในการที่จะใช้ไม่สิผมว่าผมนั่งเรือไปได้เว้ยผมต้องมีความพยายามสักนิดนึงนะในการที่จะต้องใช้เรือและนั่งไปเชื่อผมอีกไหมว่าเราจะเจอผล กากเชี่ยแม่งผลสปีนเนอร์โอ้โห รีบทิ้งทิ้งไป ทิ้งไป เอาออกไปเดี๋ยวนี้เลยสกปรกมือมากๆมือกูอย่างสกปรกเลยตอนนี้รับไม่ได้จริงรับไม่ได้ รอบนี้ฉันไม่พลาดมันเกิดมาแล้วคนดูเฮ้ยใช้ผลไฟโจมตีนี่มันรู้สึกว่ามันดีมากกว่าผลเพชรเยอะมากเลยนะทั้งทั้งที่ผลเพชรมันแพงกว่าโอ้ทำไมมันตีไม่เข้าวะหมายถึงผมอะทำไมผมตีมันไม่เข้า นี่ไงตัวนี้แหละที่เราจะได้ผลปีศาจเดี๋ยวผมจ้องที่จะตีตัวนี้เอ๊ะหรือว่าเราต้องตีลูกน้องมันก่อนวะถ้าเราตีลูกน้องไม่หมดเนี่ยเดี๋ยวมันจะได้ผลกากหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ระหว่างตีเดี๋ยวผมเช็คให้ดูด้วยว่าผมยังเป็นฉายานี้อยู่ครั้งที่แล้วที่ผมตีเนี่ยผมไม่ได้เช็คให้ดูนะครับว่าผมยังเป็นฉายานั้นอยู่ โอเค ลูกน้องมันตายหมดละ เรียบร้อยโอ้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 แม่สีเขียวเหมาะกับฉายาอ้ายเลยนะเนี่ยโคตรเหมาะกันเลยอะเฮ้ยดูดิดูดิดูดิหน้าตาเหมือนกันเลยต่างอะไรกับย่ามึงอะโคตรไร้ประโยชน์ลงไปที่เจ้าทะเลเลยเฮ้ยผมเก็บได้หรือเปล่าวะโอเคอย่างน้อยเองยังมีประโยชน์เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใช้ในการลงดันนะครับผมเอาไอ้ผลหาเนี่ยนี่แหละในการลงดันเราจะให้โอกาสกับการตามหาผลอีกครั้งหนึ่งละกัน หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรถือว่าไกลมากไกลโคตรๆด้วยโอ้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ตรงแถวๆเกาะสตรีจากการคาดเดาด้วยประสบการณ์ประมาณสิบปีถึงถึงแม้ Blox Fruits มันอาจจะเปิดมายังไม่ถึงสิบปีก็เถอะเกาะสตรีแน่นอนไม่ใช่ว่ะเอ้าไม่ใช่โอเคแสดงว่าเป็นเกาะเอ่อเกาะต้นไม้ใหญ่นี่เกรททีเอ้าไม่ใช่ด้วยเกรททีก็ไม่ใช่ฮอต นี่แหละว้าวต้นไม้ต้นไหนกันเนี่ยโอ้สวัสดีครับคุณสโตนคุณเห็นผลไม้ปีศาจเกิดแถวนี้ไหมฮะ โอ้ my god โอ้ผลดำๆผลบอมโอ้โหผลบอมผลโคตรกากอะเก็บเลยละกันในที่สุดพวกมันก็เกิดสักทีใช้ผลประตูโจมตีแม่มเลยโอ้ผลประตูแม่งกากว่ะ แม่งไม่เหมาะกับการที่เอามาใช้โจมตีอย่างนี้รีบเปลี่ยนผลรีบเปลี่ยนผล อ่านี่เลยไม่ได้เล่นผลนี้มาโคตรนาน ว้าวยังสดใหม่อยู่เหมือนเดิม What เมื่อกี้กูว่ากูจับมอนได้แล้วนะเฮ้ยทำไมมอนมันถึงไม่มาหากู นี่กูจับอีกรอบนึงจับปุ๊บมอนหายเลยเหรออ๋อหรือว่ามันจับปุ๊บแล้วตายไปเลยวะอาจจะใช่ ลองดูใหม่ดิโอ้โหโดน cancel skill อืมได้ใช้สักทีกว่าจะได้ใช้ว้าว จัดการมาเลยการ เออคือสึนามิซัดมันเรียบร้อยตายโอ้โห ผลบ้านรวยอีกแล้วผล diamond โอ้ผลโคตรกากเลยกากพอๆกับบอมเลยเพราะว่าถึงแม้มันจะเกินแสนก็จริงแต่ว่ามันมันกากอะไม่เอาอะไม่ชอบเลยวิบวับอะไรไร้สาระมันนี่เลยมาแต่ว่าผล diamond มึงลงไปเลยนะด้านล่างลงไป ว่ามีเด้งด้วยมีเด้งด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลงไปดูดิ ไหน ไหนผลอยู่ไหนวะ ว้าวผลลงน้ำปุ๊บแล้วมันย่อยเร็วยังวะเนี่ยสรุปนี่น้ำหรือลาวาว่าลงปุ๊บหายปั๊บเลยผลบอมก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ยนี่ลอง test ให้ดูเลยกับต้นไม้ skill C อันนี้คืออ๋อวางกับดักวางกับดักส่วนนี้ก็จะเป็นชาร์จเอาเลือดมาแล้วก็ทำให้เป็นระเบิดได้ แล้วก็เลือดหายแต่มันเหมาะกับเผ่านี้ยังไงล่ะเผ่านี้มันเพิ่มเลือดได้เร็วมากได้กลิ่นอะไรไหมมันเป็นกลิ่นของผลไม้ปีศาจที่ได้เกิดขึ้นแล้วโอ้ my god เกิดที่ไหนวะเนี่ยการคาดเดานะก็น่าจะเป็นเกาะไอศครีมขอเปลี่ยนผลก่อนเลยเป็นผลประตูแล้วกัน โอ้ my god ชิตกูตกใจเลยนึกว่าผลลีโอพาร์ดที่ไหนได้เป็นผลทรายนี่เองโอ้โหเมื่อกี้ตกใจนึกว่าแบบเฮ้ยลีโอพาร์ดโอ้โหกำลังจะกรี๊ดอีกรอบนึงละถึงเวลาโชว์ฝีมือในการเอาผลบอมโจมตีเจ้ากลุ่มโจรสลัดพวกนี้ว้าวเอ้ยมันไม่เป็นไรเลยเหรอฮะ บ้าบอน่ะ เตรียมตัวชาร์จแป๊บหนึ่งไอ้น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว โอ้ โคตรแรงเอาเอาตัวไหนดีวะเนี่ยแม่งมาพร้อมกันเลยว่ะเออเออเปิดเผาว้าจะตาย ใช่แม่งโอ้โหเผาเผาผมเอาไม่อยู่ เผาเอาไม่อยู่เลือดมันลดไวจริง Yes sir what the spring ไม่ใช่ string ทำไมไม่เป็นผล string ฮะได้เวลากำจัดผลทิ้งอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะจะมีสักผลไหมที่กูไม่ต้องกำจัดแต่ว่ากูอยากเก็บเข้ากระเป๋ามากๆแต่เก็บไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทิ้งแม่งลงไปเอาผล โอ๊ยโอ้เก็บไม่ทันเก็บไม่ทันโหโห ผลเกิดอีกแล้วกอเต่ากอเต่าใช่ไหมขอให้ใช่เหอะกูขี้เกียจย้ายไปย้ายมาย้ายผลปีศาจเนี่ยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนผลด้วยแล้วกันอยากได้ผลที่มันแบบไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่อ๋ออ๋อผมไม่มีผลยางอะเนี่ยฮะขี่โดมฟลามิงโก้ไปหานี่ผมเช็คให้ดูนะครับว่าผมยังเป็นฉายา The Richer in the World มาหาบนยอดแล้วโอ้โหครับผมโอเคสุดยอดเลยกูบอกเลยว่าสุดยอดมาก ผลโคตรกากอะน้องโอเคเราต้องมารอลุ้นกันนะว่าเอ่อไอการตีกลุ่มโจรสลัดนะว่ามันจะได้ผลดีหรือเปล่ารู้สึกว่าอยู่ที่โลกสามแล้วแม่งมีแต่ของเกลือๆว่ะอยู่โลกสองแล้วยังได้ของดีมากกว่านี้อีกมีการเตรียมตัวมาอย่างดีครับเห็นข้อความปุ๊บกูมาเตรียมตัวก่อนเลยมอนยังไม่เกิดแต่ผมก็เตรียมตัวรอแล้วแปลงร่างเป็นฟลามิงโก้รอด้วยมันใช้เวลาประมาณสามสิบวิประมาณเกิดอ่ะเออมันจะใช้พอๆกับโรงงานเพื่อนมันจะนั่งกับกูวะนั่นไงใช่ด้วยเฮ้ยใครอ่ะ นี่มันพี่อ้นเคงคีคีเอ้ยนี่มันพี่อ้นคิงนั่นเคดีนี่หว่าโอ้พี่อ้นฟันมันครับพี่พี่อ้นฟันมันครับพี่ ผมช่วยเองเฮ้ยเขายังบวกอย่างต่อเนื่องฟันโอ้โหโคตรสุดโคตรเก่งเดี๋ยวเราจะลองให้พี่อ้นเป็นคนตีดูนะครับผมแล้วมาดูกันดีกว่านะว่าพี่อ้นเขาจะได้เป็นผลดีหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหกิโลคูณสอง <laughs> กิโล สองผลรวดเลยโอเคนะครับผมสำหรับในครั้งนี้ก็ไปกันแล้วละกันนะครับกับความเกลือเค็มเค็มปากมากนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ไปก่อนแล้วนะครับผม